สบายดีปะลุง
ขอกราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขูทุกคนชุมองชุบอนมื้อนี้พ่อพ่อก็ส่องแม่บ่ลุงมื้อนี้ มากินข้าวแลงกันแซ่บๆมีเมนูก็ทอดไข่พี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วนี่นะ
สวัสดีพี่น้อง ทุกคน
อันนี้มักแตงข้าวทะลุกบ่ลุง เอามาก็บ่ตะหั่นแหละ
แปลงญี่ปุ่น
แม่น
มาเลือกพี่น้องทุกคนทุกคน
แม่นมากินข้าวแลงกันแซ่บๆพี่น้อง
เอฟซีทุกท่าน กินข้าวแลงนำกันเด้อ
แม่น
ทอดไข่เจียวพี่น้องเนี่ยตั้งแต่ว่ากินกับข้าวเหนียวตำบักถั่ว
แม่น ตำบักถั่ว
เข้ากันนี่ก็
พอบ่าวลุงมันมักตำบักถั่ว
ของก็มาแต่เวียพี่น้องนะ
แม่น มาจากปลูก
ปลูกมันซอยแม่ตา
มันซอยแม่ตาอะไรก็มา ลงสวนต่อ
เมื่อเบิดครอบครัวพี่น้องก็เมื่อซอยเพิ่น
แม่น
พอดีแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ครับ ตั้งใจเมื่อซอยเพิ่นเมาอย่างให้มันแล้ว
แม่น
แล้วลงไปเบียกไผเบียกมัน มาแล้วก็ลงสวนต่อพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ทอดไข่
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกินข้าวแลงนำกัน
แม่น
ขอให้ร่ำๆรวยๆ
แม่น
อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ที่แม่บ่ลุงว่าบ่ม่วนบ่มันก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ใครว่าในนี่ตั้งแต่ ว่าบ่ม่วนแต่ใจดีเลยพี่น้อง บ่เคยหายเคยเครียดผู้ใด
ใส่แบบวิธีบ้านๆเลยพี่น้องกินข้าวกับมือ
แม่น
หยิบเลย
เด้บวง
พระเจ้าเอิ้นมาขั้นตะลุก
แตงข้าวตะลุก
แม่น มันจะออกรสหวานๆกรอบๆพี่น้องไง
แม่น มาสองหน่วยตั้งแต่ปลาหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง ให้ยา แบ่งให้ยาขึ้นน้ำ มียังก็แบ่งกันกิน
ปลูกมันก็แค่แต่ ช่วงใกล้สิแล้วประมาณเที่ยงน่ะมันจึงได้เห็นแดด ช่วงเช้าๆมันก็ครึมๆอยู่ครึมคือฝนจะตกบ่ล่ะบ่เห็นฝนเลยจังไปไสพี่น้องเอ้ย
แม่น
บอกมาทางพี่นะเด้อเพิ่นว่า
<laughs> ใช่สั่งให้พ้นเมื่อบ้าน นะบ่
ขอฟ้าขอฝนนำแน่เพิ่นว่า
เพราะบริฮดมันว่าสั่น
พวกมันนะของฝ่ายเขาเจ้าก็ยังบ่ได้ฮด
บ่ได้หดนะแปลว่าดินดิน
ยังมองอันเด้
เขาปลูกทันฤดูมันเด้
เลยก็กรุงไปนะมอง มีป่าตะกี้นะ
ดินมันซุ่ม
แฟนอะไรบ้านี้
ดินก็จะมันซุ่ม
เขาปลูก เขาปลูกถึงยามมัน
แม่น
ช่วงดิน
ฝนตก
ช่วงดินยังชุ่มอยู่เขาก็ มันน่ะมันก็ติดเลยพี่น้องเอ้ยเขาก็บ่ได้ยาก
ดินทราย
อืม
แม่น คุณชายเป็นอย่างฮด
มันสุ่มนี่ดินทรายนะ
น้ำไม่ตามเป็นดินดากมันก็เลยกระแดง ขนาดเขาก็พ้นบตกเฮิงแต่เหิบดินดาก
มองมันไก่โพนมันก็แข็งนะก็ได้นะดิน หลายคน เติบอยู่พี่น้องเอ้ย เขาบ่สั่งก็บ่แล้วมัน มันปลูกหลายเติบเลย
บัวผ้ามาจากไหน
ฮะ
บัวผ้ามาจากไหน
มาตอนที่ผลิตขึ้นมาแล้วไปกิน
เออ
แต่บัวพา ผู้ได้มาเฮ็ดกินให้กิน
แม่น รีบจังว่าเขาขึ้นมา
ทีมงานเจโบ
อืม งานเจโบบ่
แม่น
อืม
น้องไผ่เจโบ
อ๋อ
เขาเพลนมาในจนจนสองโมง
มา
แม่น
สองโมงกว่า
แม่น ของลูกมาแล้ว
เขาจะว่า เขาจะว่าไม่
กินน้ำข้าวลุง
อ่า
กินน้ำข้าวลุงมันตำ
ทำยัง
ตำหุ่งกับ ลวก ย่างซะ
อืม
อืม
อยู่ใส่อยู่ข้างลุง
น้องเขาลุง
อยู่บ่อยบ่
ข้าวลุงข้าวหละ
แม่นบัลลังก์ที่เที่ยว
อืม
ลุงบอยมาอยู่ไปเวียง
อืม
ขึ้นเนื้อไปละ น้ำมาแน่บ่จักเลย
ขอโทษขออภัยพี่น้องนะ
แซ่บอยู่มั้ย
สุดยอดพี่น้องเอ้ยมาได้
แม่น
เอฟ ซี ทุกท่านสุขุสุขคน
มาเคี้ยวนั่น
แม่น
มันพันเขียว
พันเคี้ยวเนี่ย อะไรวะ
หวาน
หอมบ่
หวาน
หวานบ่หอมเนาะ
บ่หอม
หวานกรอบ
หวานกรอบ
แม่น
ตัวพันเรื่องๆพันส้มนะมัน
แม่น
หอม
อืม
หอมแต่บ่หวาน
แม่น
หวานหน่อย
เขาบอกบ่ แบบว่าผู้ผู้ค้าเนี่ยเขาแนะนำบ่
ฮะ
บ่มากินนี่แหละ
บ่
ก็กินแทกใส่กันเบิ่ง
แม่น
บ้านซอกบ้านแคมตะลุกเนาะ
แม่น
อืม
เขาจะปลูกเด้ ในเข้าไปบ้านห้วยนะแห่งหลาย
อืม
เพราะว่ามันไก่มันไก่เซ่ได้ทางอ่ะ พอเคยเข้าไปซื้อโม่แต่เมื่อก่อน ข้างโม่น้ำมันพอแต่เพิ่นยังตะกี้พี่น้อง ข้างเฮือนดูคนเดียว เอารถไถนาแล้วไปหาแกแกที่บ้านเพื่อจะฮอดสวรรค์ <laughs> เช้าๆจนนั่น
เที่ยง
สิบสองโมงเที่ยง ก็ในฮอดว้า แต่ระยะทางก็บ่ไกลดอกเจ็ดสิบห้ากิโลพี่น้องเอ้ยรถไถมันช้าเด้รถไถนา
อยู่ไทยนะ
รถไถนานั่นนะ
อยู่ไทยกันไหน
ขั้นกลางขั้นขยาบ่
ใช่บ่ อืม รถไถเขายาวเดี๋ยว
นะครับประมวล
ขั้นเก่าคือ
แม่น เขาลุงมวงขายให้ไผแหละ ขายให้ไผไปอยู่ลุงมวงหลายปีเติบเลย
สองคันแน่นอนรถแล้วตรงนี้
แม่น ลุงมวงเมื่อเห็นหน้าแล้วก็บ่นแล้วก็เขาก็ขาย เพื่อสิฮอดสวรรค์ว่าตัว จนมึนเบิดแข้งเบิดขานั่งรถไถตะแลนตะแลน
รถรถเถาจังแว่แว่แว่กว่า เขา
เข้าทำไมไปทั้งพุ่นลงไปอ่ะ
ออก ฮ้อน
เมื่อ เมื่อเห็นมันแม่ตาปลูกก็อยากปลูกน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าเอ้าหาโอกาสได้ขึ้นในห้องก็พี่น้องเนาะ พี่นาพี่นายพุ่นละ ได้โอกาสดีพุ่นละ มันก็เป็น
ขายเขา
แม่นก็เป็นตะม่วนได้ปลูกอ้อยก็เออปลูกมันก็
ขายเขาบ่ต้องกินเขา กินมัน
<laughs>
นั่นก็บ่รอดแล้วเนาะ
อืม
จำหยังก็
อืมดีกินเลยแล้ว จำกินน้ำมันบ่ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยสุขุทุกคน
บอกพอข่าวเจ้าหน้าเขาจังว่าว่า ถือเพลงร้อง ชุดพอข่าวไหวพอหน้า เฮ็ด ขายเครื่องในเงินบัดบ่มีเขาวกิน
มีหลายๆโลดเวลาเมื่อคืน
อืม
กรอบหวานกรอบพอดีกิน
อืม แม่น
มาเด้อมาเด้อ
ไปเลย มาครับ มา ยังขึ้นมามันหอดไปก่อน
ทอดไข่ซ้ำ
นักเกนนั่งเลยนั่งรถ
เข้ามา
เข้ามา
กินอาหารนอกบ่คือ
เรื่องแตงเอาบ้องแตงเนี่ยมาเบิ่งดู เอาเอา อืม ลานพี่น้องเลย
อืม
ตั้งกล้องดู
อืม
นั่งลงนั่งลง นั่งลงจะลุกไปแล้วมันผ่านกล้อง
อืมก็เอาลูก
ไปเบิ่งดู
อืมทำไปเลย
กินน้ำแม่นี่เบิดปาก
นี่นะ
โทษกับไฟมันหลายๆมานี่ก็ ขออำลาพระจากหรือเปล่า
อืม
แม่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บลุงพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่
ไปแล้วพี่น้อง